สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbosswtf ครับกับ FIFA 23 รอเทียม Forest ครับตอนนี้อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายและใกล้จะจบเรียบร้อยครับและแน่นอนครับวันนี้เราจะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกครับในรอบที่2ครับของการเจอกันนะครับรอบแรกเราชนะมา 3-0 ซึ่งเหลือเกินมากๆเกมที่2ครับเจอกันที่สนามของบาเยิร์นมิวนิกครับผมคิดว่าเราจะซิมแมตช์นะผมคิดว่าเราน่าจะผ่านได้ไม่ยากอย่างน้อยเนี่ยโอเคแหละก็อาจจะโดนยิงนะครับแต่ว่าคงไม่ถึงแพ้ขนาด 4-0 นะครับผมมันก็คงจะแย่เกินไปสำหรับการเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเพราะว่าทีมของเขาก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับโอเคเดี๋ยวเราไป press conference กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะซิมแมตช์นะครับผมเพื่อที่จะลุยกันต่อไปนะครับไปเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเลยนะครับผมจัดไปและแน่นอนครับวันนี้เราจะต้องทำเต็มที่และก็โฟกัสเหมือนเดิมครับต้องทำให้นักเตะของเราเนี่ยทำงานหนักเพื่อที่จะเข้ารอบไปให้ได้ครับไม่ว่าสกอร์จะออกมาเท่าไหร่วันนี้คือเราต้องเข้ารอบครับเอาละครับผมอย่างที่เห็นไปนะครับผม press conference จบเรียบร้อยเราไปจัดตัวกันครับผมและก็ play safe ที่สุดเพื่อที่จะเอาชนะให้ได้เรานำมาก่อน 3-0 แล้วนะคงไม่ได้มีเรื่องพิกลพิการจะทำให้มันเกิดขึ้นแน่นอนครับในเกมตรงนี้นะฮะเอาละครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันกับการ quick sim match ครับกับการเจอบาเยิร์นมิวนิกครับที่บ้านของบาเยิร์นมิวนิกนะวันนี้เพียงแค่เสมอหรืออย่างแย่ที่สุดคือแพ้ 2-0 เราก็เข้ารอบครับอย่ามากกว่านั้นก็พอจัดไปทุกคน let's go และผลออกมาเป็นโอเคโอ้โห ทำเอาเสียวไส้เสียวพุงอีกแล้วนะโอ้โหบาเยิร์นมิวนิกครับทุกคนชนะเราไปได้3-1ครับในบ้านของเขาแล้วก็สกอร์รวมออกมาไปที่4-3ครับเราเข้าสู่รอบรองต่อไป เอาละครับผมมาดูในส่วนของโทษแบนครับดุมฟี่น่าจะโดนแบน1นัดนะครับในเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดถัดไปกับการเล่นรอบ4ทีมซึ่งเรายังไม่รู้กับเจอกับใครนะประเด็นคือแน่นอนนะครับผมในเกมถัดไปไม่มีดุมฟี่งานน่าจะหนักนะครับผมถ้าเกิดสมมติเราเจอทีมระดับเรอัลมาดริดหรือว่าแมนซิตี้เนี่ยเล่นระบบหลัง3ไม่มีดุมฟี่นะครับจะหาใครมาแทนเดี๋ยวต้องคิดกันก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ล่าสุดครับมีดีลเข้ามาครับเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับโดยทางด้านของแอตเลติโกมาดริดเนี่ยยื่นซื้อมาที่101ล้านปอนด์ครับทุกคนโอ้โหนี่คืออย่างที่บอกไปเมื่อถึง100ล้านบวกเนี่ยเราจะขายเขาตามเจตจำนงที่ทุกคนโหวตเข้ามาแต่ว่าถ้าเราขายตอนนี้เนี่ยก็น่าจะย้ายในช่วงท้ายฤดูกาลใช่ไหมก็แสดงว่าเขามาจับจองแม็กอลิสเตอร์ไว้ก่อนครับและแม็กอลิสเตอร์เนี่ยค่าตัวเนี่ย86ถึง120นะเดี๋ยวผมจะขอโกงสักนิดนึงไหมสักประมาณ115ล้านปอนด์เนี่ยในเมื่อทุกคนอยากให้ขายนะครับเราก็ขายแล้วกันด้วยราคา115ล้านครับทุกคนถ้าแอตเลติโกมาดริดไม่เอาเนี่ยเราอาจจะให้สักประมาณ110ล้านแล้วกันทุกคนจัดไปครับและเดียโก้ซิเมโอเน่น่าจะชอบนะสำหรับแม็กลิสเตอร์ครับ สรุปดีลตรงที่โอเค 115 ล้านครับ ทีนี้ก็แม็กลิสเตอร์ครับก็น่าจะเจรจาพูดคุยครับกับอเลติโกมาดริดให้ปิดดีลเสร็จสิ้นนะครับผมและก็จะย้ายในซีซั่นถัดส่วนซีซั่นนี้นะครับผมอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์น่าจะช่วยเราให้ถึงฝั่งแน่ๆครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลุ้นก่อนครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับทุกคนเราจะเจอกับใครครับในรอบต่อไปอันนี้ลุ้นจัดๆเลยนะ 3 2 1 let's go รอบ 4 ทีมเจอกับปารีสเอาว่ะโอ้มีสิทธิ์เหมือนกันที่เราจะได้เข้าไปชิงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะโรม่าเนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะเจอเขาในนัดชิงปีที่แล้วว่าที่ผมได้แชมป์มาผมจำไม่ได้แต่ผมขอย้อนคลิปกลับไปดูก่อนผมจำไม่ได้ว่าใช่โรม่าหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าไม่ใช่ทีมใหญ่นะครับ อะไรครับผมอีกหนึ่งรายการที่เรายังสามารถลุ้นได้อยู่ครับแล้วก็ค่อนข้างสดใสนะสำหรับผมคิดว่านะเพราะว่าตอนนี้เอครับเรายังอยู่ในรอบ semi-final ครับหรือว่ารอบ4ทีมสุดท้ายแต่ประเด็นคือ semi-final ไม่มีทีมใหญ่เหลืออยู่แล้วทุกคนถ้าเปรียบเทียบเป็นทีมใหญ่เนี่ยก็คือตอนนี้เราน่าจะใหญ่สุดนะครับถ้าพูดถึง performance ตามด้วยลีดยูไนเต็ดเอเวอร์ตันเบอร์ลี่อะไรพวกนี้ครับส่วนล่าสุดเนี่ยแมนซิตี้เขาแพ้เรามาทุกคนแล้วก็เป็นทีมใหญ่ทีมเดียวที่เราเขี่ยตกรอบมาแล้วนั่นหมายความว่า FA คัพในปีนี้โอกาสที่จะได้เนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะฉลุยมากๆครับทุกคน <laughs> เอาละครับผมรอบรองกับลีดยูไนเต็ดครับวันนี้ได้มาเล่นในเวมบลีย์นะครับผมแต่ว่าเป็นรอบรองนะ FA ครับรอบรองขึ้นไปเนี่ยก็จะเล่นในเวมบลีย์นะครับสนามกลางของประเทศอังกฤษนะครับซึ่งวันนี้น่าจะเป็นเกมที่เดือดนะ และก็ประจวบเหมาะกับ Nottingham Forest นะครับผมต้องพักตัวนักเตะกึ่งหนึ่งนะครับไปเล่นกับ ทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงกลางสัปดาห์ครับรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับป้องกันแชมป์2สมัยก็ต้องลุ้นต่อไปกับ FA ครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับ11ตัวจริงของลีดยูไนเต็ดครับรายชื่อดังนี้ครับมีนิกโป๊ปเป็นผู้รักษาประตูนะครับกัปตันทีมด้วยครับ และวันนี้เนี่ยนักเตะที่น่าสนใจและก็น่ากลัวครับน่าจะเป็นทางด้านของซัมเมอร์วิลครับของ และฝากฝั่งของ Nottingham Forest วันนี้ก็เป็นการหมุนเวียนครับอันโตนิโออาดันครับ ประตูที่เซ็นเข้ามาใหม่สำรองลงแทนซานเชสครับแม็กซ์แอรอนแบ็คขวาครับซาบิเซอร์ยืนเป็นกลางต่ำครับโดยมีเควินเดบอยคู่กับบูโน่นะบูโน่ที่ใช้ทุกนัดได้มันฟิตจริงๆครับส่วนลูคัสมูร่าครับได้ลงปีกขวาและปีกซ้ายเป็นซอนเฮงมินนี่โอ้โหใช้เหมือนเป็นสเปอร์ยุคเก่าเลยนะ <laughs> อะไรครับผมรีดยูไนเต็ดครับเริ่มเคลียร์ก่อนเลยครับเกมนี้ไม่น่าจะง่ายนะถึงแม้ชื่อชั้นจะต่างกันค่อนข้างเยอะครับแล้วจังหวะนี้โอ้โหเปิดปุ่มต้องประคองให้ชนะให้ได้ครับเกมนี้ของ Nottingham Forest ยกขึ้นไป แล้วโหม่งได้ครับบอลเอาทะลุมาแม็กซ์แอรอนแมรอนรอขวาเติมเป็นลูคัสมูร่าแล้วลูคัสมูร่าจังหวะนี้ยังไปได้อยู่ลูคัสมูร่าเติมมารอเสาสองเป็นของซอนฮึงมินหลุดมาแล้วยิงเอาย้อนหรือทำอะไรวะนะโอ้โหจะเปิดหรือจะยิงครับโอ้โหเล่นยากจริงๆ ลูฟี่มาที่แม็กซ์แอรอนแล้วแก้ไขได้ดีมากๆครับส่งมาชิงง่ายๆทาเดวิดฝากเข้ามาแล้วซอนฮึงมินออกขวาขวาสุดไปที่แม็กซ์แอรอนเติมมาแล้วแม็กซ์แอรอนเปิดมาสวยๆแล้วยิงโอ้โหจังหวะเดียวสวยๆเลย เอาบอลลงสวยๆแล้วจังหวะนี้เควินเดบอยกระชากไปเองเควินเดบอยมาแต่สุดท้ายต้องวนกลับมาก่อนครับ แล้วเควินเดบอยเปิดติดบล็อกไปแล้วบอลออกข้างไปครับผมฟรีครับเก็บได้ครับแมสแอรอนกระชากหนีมาเลยครับสวยๆจังหวะนี้แมสแอรอนเปิดเข้ามาบูโน่ฟันเดสวนอยู่แล้วบูโน่ฟันเดสวนข้ามฟากไปสวยๆครับออกมาซ้ายแล้วจิวเวลเปิดแม่นแค่ไหนซอนดึงมินมองไม่ถึงโอ้โหเลยไปนิดเดียว แม่คลองบอลอยู่ราวๆ25 นาทีแล้วครับ ซาบิเซอร์ออกขวาไปแมสแอรอนไปอีกครั้งหนึ่ง ฝากเข้าด้านในจังหวะนี้บูโน่ส่งต่อมาลูคัสมูราจบสกอร์เรียบร้อยเลยโอ้โหนี่ขึงอยู่25 นาที ต้องได้สักทีแหละฮะ โอ้นี่คือบุกอยู่ฝั่งเดียวจริงๆนะตอนนี้ของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ชุดตัวสำรองที่ลงมาแล้วโอ้โหกดดันลีดยูไนเต็ดแทบไม่ได้ทำอะไรเลยครับ แล้วช่องนี้โอ้โหหลุดเป็นพวงเลยแล้ว ส่งมาสวยแล้วก็ยิงเฉียบๆเลยครับลูคัสมูรา ดูกูเร่ครับเปิดเข้ามาสวยๆครับแต่ว่าไม่ผ่านซาบิเซอร์แย่งได้ดีมากๆซาบิเซอร์ส่งเข้าตรงกลางมาสวยออกซ้ายมาแล้วสายรอวิ่งแล้วจังหวะนี้ซอนทึงมินมาสวยๆครับซอนมินเอาบอลลงสวยซอนทึงมินแล้วซอนทึงมินเปิดเข้าไปลูคัสมูราโอ้โห เจอเข้าแบบหนักหน่วงมากๆครับลูคัสมูรา เรียบอลลงแล้วจะตัดเข้าด้านในดุมฟี่โอ้โหแข็งแกร่งมากแล้วบูโน่เลือกด้านขวามาที่ลูคัสมูราลูคัสมูราดึงเข้าด้านในหมุนเข้ามาลูคัสมูรารอเติมช่องนี้แล้วอ้อมหลังมาที่เดวิดโอ้โหอารอนแคสเวลมาทันแล้วดูครับยังแก้ไขได้ดีจังหวะที่2เป็นบอลของซาบิเซอร์จับขวาและกดจังหวะนี้มันปริ้นหลังเท้าไปหน่อย จะปิด job ได้หรือเปล่าครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์เพื่อเข้าสู่รอบชิง FA คัพครับ เบนชิเวลฝากออกมาด้านข้าง แล้วไปที่ซอนหนึ่งมินช่องนี้ส่งให้เบนชิเวลแล้วเบนชิเวลแตะไปเบนชิเวลเปิดย้อนไปไหนครับหน้าโอ้โหย้อนไปเยอะเลย แล้วจังหวะนี้เอวานิซอนกลับได้ครับ เบนชิเวลครับเก็บได้ แล้วเบนชิเวลยกให้ด้านหน้าโอ้โหแล้วแม่นด้วยครับถึงซอนหนึ่งมินซอนหนึ่งมินเก็บได้แล้วฝากเข้าด้านในมาเควินเดบอยขวายิงแล้วโอ้โหเซฟได้อีกแม่นิกโป๊ป และเควินเดบอยครับเปิดครอสเข้ามาตรงกลางกวาดิโอนมงไม่ถึงจังหวะที่2เป็นของลูคัสมูราลูคัสมูราไปเร็วไม่ได้ออกขวามา เควินเดบอยครับเปิดครอสเข้าไปเสาสองแล้วโอ้โหนิดเดียวถึงซอนฮึงมินแล้ว ดุกเร่เติมมาด้านขวาแล้ววนกลับมาเปิดเข้ามาและชิง 1-2 กันเอวานิสันจังหวะนี้ยิงแล้วติดเซฟอาดันโอ้โห เซฟดังปักเลยเมื่อกี้เราได้ยินหรือเปล่า แล้วเปลี่ยนอีก2คนครับเป็นลอสบาร์กลีย์กับ ทางด้านของ เฟเรราลงมาแล้วครับ 1-0 อยู่นะครับยังไม่ปลอดภัยแล้วมงเช็ดออกมาเอาไม่ดีเท่าไหร่แล้วเซฟจังหวะนี้ซาบิเซอร์โอ้โหหมุนอยู่เลยฝากมาสวยๆและช่องนี้ส่งต่อมาเฟร่าล็อกเข้าด้านในเฟร่าจังหวะนี้แล้วยิงหักคอโอ้โหนี่ป๊บแล้วซ้ำโอ้โห น่าจะล้ำหน้าไปครับโอ้โหหรือว่าหลอกได้ดีแล้วเฟร่าแต่ว่าล้ำหน้าไป เปิดครอสเข้ามาจังหวะนี้มงเสยมาได้จังหวะที่2แล้วจังหวะนี้ยังอยู่ที่ดูกูเร่แล้วสามารถที่จะรับได้ครับ อาดันก็คว้างออกมาเร็วเพื่อที่จะปิด2ประตูให้ได้แบบรวดเร็วอ้าวลอสบาร์คลีย์เก็บมาและจังหวะนี้มาชี่เฟร่าติดเครื่องแล้วเฟร่าส่งต่อให้บาร์คลีย์สวยๆหลุดมาสวยๆบาร์คลีย์เสา2แล้วปิด job เรียบร้อยเลย จบลงจนได้ครับเกมนี้ Road to Final ครับทางด้านของ Nottingham Forest โอ้โหลอสบาร์คลีย์ครับคือลงมาเป็นปีกขวาจำเป็นครับแล้วก็โอ้โหลูกนี้แทงต่อให้ ซอนฮึงมินแบบว่าโอ้โหเฉียบๆเลยครับ จอๆนะแล้วก็ปิดประตู 2-0 จนได้เลยครับในฐานะกัปตันทีมด้วยครับซอนฮึงมินวันนี้ ทดเวลา3นาทีครับในเกมนี้แล้วครบแล้วด้วยครับผู้ตัดสินจะให้เล่นต่อมากน้อยแค่ไหนครับ แล้วจังหวะนี้เคลียร์ออกมาก็จบสิ้นสักทีครับโอ้โหรอบ4ทีมสุดท้าย เข้าสู่นัดชิงจนได้ครับลีดยูไนเต็ดตกรอบครับ เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ลุ้นอีกหนึ่งรายการครับหลังจากที่คว้าแชมป์คาราบาวคัพไปแล้ว และก็ตามด้วย FA คัพนะครับจะไปชิงกันในช่วงท้ายฤดูกาลเลยครับผมแล้วก็ ต่อจากนัดนี้นะครับผมไปลุ้นกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันต่อครับกับปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งเกมนั้นหนักกว่านี้เยอะครับ นี่ครับและอีกคู่หนึ่งครับเป็นเอเวอร์ตันนะครับผมชนะทางด้านของเบอร์ลี่มา 2-1 ก็นั่นหมายความว่าคู่ชิงก็น่าจะเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์กับเอเวอร์ตันว่ะเฮ้ย เราไม่ค่อยได้เห็นเอเวอร์ตันเข้ามาชิงนะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเห็นนะครับผมเอาล่ะก็ถือว่าเป็นทีมที่ไม่ได้ใหญ่ที่เราเจอนะครับผมแล้วก็ถือว่าในศึก FA คัพนะครับผมเปอร์เซ็นต์คว้าแชมป์เราสูงมากนะเพราะเจอเอเวอร์ตันฟอร์มก็ไม่ได้ดีด้วยครับ เดี๋ยวขอไปแยบดูก่อนแล้วกันว่าเอเวอร์ตันนะครับผมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขาอยู่อันดับเท่าไหร่ครับ อันดับ6เหรอก็ไม่ได้แย่นะเอเวอร์ตันก็ถือว่าเกาะแกะอยู่ตรงบริเวณพื้นที่ยุโรปได้ดีนะครับทุกคนเล่นดีกว่านิวคาสเซิลอีกเหรอคริสตัลพาเลซก็ drop ลงไปแล้วเอาล่ะแสดงว่าเราจะเมินไม่ได้ทุกคนเอเวอร์ตันนี่เราก็ต้องใส่ใจพอสมควรนะเอาละครับผมแผนการเล่นในวันนี้ของเราจะเบี้ยวเบี้ยวแปลกๆหน่อยครับวันนี้นะครับเราต้องใช้ชิเวลเป็นเซนเตอร์ก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่มีเซนเตอร์สำรองนะครับสำรองอีกทีก็คือคุยาเต้ซึ่งเขาไม่ได้ลงเลยผมว่าไม่ไหวซูมาเร่ sharpness เป็นศูนย์ผมว่าไม่โอเคเอาชิเวลมายืนก่อนนะครับแล้วเอาแม็กซ์แอรอนไปยืนซ้ายส่วนตรงกลางน่าสนใจเพราะว่าเราใช้ทั้งบูโน่แม็กลิสเตอร์โบรสวิตและก็ซาบิเซอร์ครับแต่ว่าไม่ได้เล่นแบบ diamond นะคือเราจะให้บูโน่เนี่ยเป็นหน้าต่ำครับแล้วก็เดวิดเป็นหน้าเป้าเดี๋ยวมาดูครับวันนี้จะออกมาดีแค่ไหนกับแผนแบบนี้ครับเน้นกลางแน่นๆเจอกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงกันครับทุกคน let's go เอาละครับผมเกมกับปารีสครับวันนี้ก็เปิดเมืองต้อนรับทีมจากฝรั่งเศสนะครับผมเต็มๆเลยฮะปารีสถือว่ามีนักเตะที่คับคั่งไปด้วยสตาร์ดังนะผมว่าเราประมาทไม่ได้เลยนะครับวันนี้ถึงแม้ในลีกเขาฟอร์มอาจจะไม่ได้แรงมากแต่ก็แน่นอนเอาละครับผมจับมือกันแล้วครับมาเดี๋ยวมาดูครับวันนี้ฟอร์มจะออกเป็นอย่างไรครับนอตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้ที่คาดโทษใบเหลืองครับมีเบนชิเวลครับที่เห็นแวบๆเมื่อกี้แล้วก็จะมีอีก2คนคือ น่าจะเป็นซาบิเซอร์นะแล้วก็แม็กอลิสเตอร์เนี่ยแหละทุกคนที่ติดโทษใบเหลืองอยู่ถ้าโดนใบเหลืองนัดนี้นัดหน้าน่าจะปิ้วทุกคน <laughs> ไม่น่าจะได้ลงครับตัวจริงของปารีสไม่ธรรมดานะครับดอนนารุมะครับอัชราฟฮาคิมีริซันโดมาติเนส และก็เซนเตอร์คู่กับริซันโดมาติเนสจะเป็นเรื่องของลาปอสครับแล้วก็มีเอดองเดส เปรดี้โรดี้ครับซานเชสเอ็มบัปเป้เจ้าเปรโดครับเกมจะเริ่มจากผู้มาเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเกมเริ่มแล้วโอ้ตื่นเต้นจัดๆครับเกมนี้ อยู่ด้านข้างไปครับฮาคิมีแล้วจังหวะนี้โดนแมลิสเตอร์ไล่ล่าอยู่ครับฮาคิมีฝากมาที่เอ็มบัปเป้ซ้ายกดแล้วเซฟจากซานเชสโอ้โห เอาแต่เริ่มเลยเหรอ <laughs> โอ้ยเอนโซเฟเดสนี่ก็อีกหนึ่งคนที่อันตรายพอสมควรครับ เอนโซยิงไกลติดเซฟไปแล้วกระดกขึ้นมาจะสวนกลับเร็วไม่ได้และโดนจิ้มจากด้านหลังเอาแม็กลิสเตอร์ยังเอาตัวรอดมาได้เก่งจะจัดแล้วสายเติมไปแล้วทางด้านของซาบิเซอร์มาแล้วครับซาบิเซอร์เปิดไปเสาสองจังหวะนี้แล้วโหม่งเรียบร้อยโอ้โห ดูครับฉาบฉวยอีกแล้วนอตติงแฮมฟอเรสต์ คือเกมไม่ได้ประติดประต่ออะไรเลยครับแต่ว่าแม่งคมกว่าครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์และคนที่เติมขึ้นมาเป็นมาเซลซาบิเซอร์ครับ ดูแล้วเปิดด้วยเท้าซ้ายคือดีมากครับนี่คือคนที่เรตติ้งไม่ได้เยอะครับในทีมแต่ว่า คือเป็นทุกอย่างให้กับทีมเหมือนกันนะสำหรับช่วงหลังๆเนี่ยแหละหลังจากที่เจ็บมาในช่วงต้นฤดูกาล พี่แกกลับมาแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นแกนหลักของทีมได้เลยครับแล้วโหม่งสวยด้วยครับโจนาธานเดวิดครับ เอาเลยครับผมโอ้โหกลายเป็นว่า นำก่อนเฉยเลยจากการที่ปารีสครับโอ้ตอนแรกบุกมาคึกคักกว่าครับเอ็มบัปเป้เจอกวาดิโอนเข้าแล้วอยู่เลยครับจังหวะนี้วิ่งสลับลายออกขวามาที่แม็กอลิสเตอร์หลุดมาแล้วแม็กอลิสเตอร์หลุดมาแล้วจ้องแล้วยิงติดดอนนารุมะปัดไปครับโอ้โห แม่ถือว่ายิงแบบเล่นทางไปแล้ว แล้วเปิดครอสเข้ามาจังหวะนี้ตรงกลางรออยู่ชกออกมาได้ เล่นสั้นๆของเอ็มบัปเป้ครับทุกคน เอ็มบัปเป้ช้าไปแล้วสวนกลับมาจังหวะนี้แม็กอลิสเตอร์ให้โจทานเดวิดแล้วโจทานเดวิดติดเครื่องเดวิดติดเครื่องไปแล้วโจทานเดวิดหลุดมาย้อนกลับมาแล้วโอ้โหติดลูคาเอดองเดสโอ้โหนี่กะเอาชัวร์ให้บูโน่ตรงกลางครับ และเล่นสั้นๆไม้ไม่สั้นด้วยครับเปิดมาแล้วมงเช็ดออกมาได้จังหวะที่2เป็นบอลของโจทานเดวิดเอาสวนแล้วโจทานเดวิดรอสวนจังหวะนี้อยู่แล้วเปิดเข้ามาด้านในหักคอมาที่แม็กอลิสเตอร์หลุดไปแล้วแม็กอลิสเตอร์จะคมแค่ไหนอลิสเตอร์ซ้ายเรียบร้อยเลยปารีสลอยสูงโดน ทำโทษให้สะสมครับ เรียบร้อยครับ 2-0 จากการสวนกลับครับ โอ้โหคือ พอลอยสูงเหลือกองหลังเพียงแค่คนเดียวครับมันทำอะไรไม่ได้แล้ว โอ้ยิงซ้ายคมๆกับแม็กอลิสเตอร์ลูกนี้โอ้โหไม่ต้องเซฟเลยครับ <laughs> โอ้โหยิงเรียดและมุมมาก 2-0 ครับโอ้เกมถัดไปน่าจะ ง่ายขึ้นนิดนึงครับ อ้าวแล้วปั๊มได้อีกแล้ว โทมัสปาเต้ครับหยอดมาจังหวะนี้แม็กซ์แอรอนเก็บดีอีกแล้วครับโอ้โหซูมาเร่ แล้วแย่งมาได้วิ่งขึ้นมาเองซูมาเร่จังหวะนี้แม็กลิสเตอร์ออกมาขวารอเติมอยู่แล้วสวยๆครับมาที่เจอร์บี้ฟิมปง ฟิมปงยกขึ้นมาให้บูโน่เฟรนเดสแตะมาบูโน่หมุนกลับมาครับที่ฟิมปงฟิมปงยังทำอะไรไม่ได้แล้วดึงจังหวะโอ้โหยอดเยี่ยมมากฟิมปงและจังหวะนี้เอาตัวรอดมาที่โบสวิตฝากออกไปที่โอ้โหแม็กซ์แอรอนวันนี้เล่นดีมากๆครับแม็กซ์แอรอนมาสุดเส้นหลังแอรอนแล้วแอรอนเปิดได้จังหวะนี้โอ้โหยังฝืนมาแล้วเอ็มบัปเป้มาคนเดียวและช่องนี้สวยๆมาถึงฮาคิมี่แล้วฮาคิมี่เปิดมาแล้วฟาดิโอนพักอกแล้วรับได้โอ้โห ใจหายใจคว่ำ จบด้วยสกอร์ 2-0 ที่บ้านแบบโอ้โหใจหายไปดีครับเกือบไปครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เอาเลยครับจบ 2-0 เกมนี้เกมหน้าน่าจะเล่นง่ายขึ้นครับโอกาสเข้ารอบน่าจะอยู่ที่ประมาณ 65% แล้วตอนนี้และวันนี้ก็ยอดเยี่ยมครับเดี๋ยวพาย้อนไปดูประตูที่เกิดขึ้นครับในเกมนี้ ประตูแรกจากโจทานเดวิดครับสวยงามมากครับจากซาบิเซอร์ครับเปิดมาดีจัดๆเนี่ยซาบิเซอร์คือขวาซ้ายมันเล่นได้หมดเลยนะคืออาจจะไม่ใช่ปีกที่เร็วครับวันนี้แต่ว่าเป็น box to box ที่ออกไปอยู่ด้านข้างแล้วเปิดเข้ามาสวยมากๆทำให้ลูกนี้ถ้าไม่แม่นจริงๆเนี่ยโอ้โหหม่งไม่ได้นะ และอีกลูกนึงครับผมเป็นลูกปิดกล่องจากอเล็กซิสแมลิสเตอร์ครับลูกนี้ก็เป็นการสวนกลับอีกแล้วจากการลอยหลังสูงครับของ ปารีสครับแล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้ 2-0 เลยครับ คือวันนี้เนี่ยนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็มีสิทธิ์จะโดนเหมือนกันแต่ว่าด้วยโอ้โหไม่รู้ว่าอะไรก็ทำไมมันน่าจะอมพระมาด้วย <laughs> ติดนู่นติดนี่แล้วไม่โดนยิงครับโอ้โหเอาละครับผมพาไปสุ่มดูอีกสักหนึ่งคู่แล้วกันนะครับผมทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่หนึ่งเขาแข่งหรือยังครับไปดูกันคู่หนึ่งเป็นแมนซิตี้ถล่ม 3-2 จะเรียกว่าถล่มดีกว่าเรียกว่าเฉือน 3-2 ต่อโรม่าครับโหแล้วเกมหน้าเนี่ยก็เป็นบ้านของแมนซิตี้ด้วยครับโหแล้วเป็นบ้านของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยผมว่าเราน่าจะประคองผ่านไปได้นะโดยการเล่นเกมรับและรอโต้กลับส่วนแมนซิตี้เนี่ยเล่นในบ้านผมว่าน่าจะผ่านโรม่าได้นะโอกาสที่เราจะชิงกับแมนซิตี้ค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเชียวนะเอาละครับเดี๋ยวพาทุกคนมาแบ่งตารางการแข่งขันเล็กน้อยแล้วกันนะครับผมว่าจะเหลืออีกกี่ part ถึงจะจบนะครับในซีรีส์ Nottingham Forest นัดชิงชนะเลิศนะครับผมคือวันที่ 17 ใช่ไหมนั่นหมายความว่าเดี๋ยวเราจะลุยกันต่อครับในเลกที่ 2 กับปารีสใน part ถัดไปนะครับผมและก็ชิงชนะเลิศ FA ครับ และเดี๋ยวเราจะแบ่งอีก1 part ครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราผ่านปารีสไปได้เดี๋ยวมันจะมีในช่วงวันที่ประมาณสัก 30 31 นี่แหละเป็นรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเราก็จะแบ่งนัด เลสเตอร์กับเอเวอร์ตันนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยการชิงชนะเลิศนะครับผมก็จะเหลือประมาณ2 part นะเต็มที่ไม่เกินตรงนี้แน่นอนครับทุกคนเอาเป็นว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กับช่อง Bigbosswtf ครับผมและก็มาลุยกันต่อนะครับผมใน part ต่อไป และก็มาลุ้นกันต่อในเลกที่ 2 ของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยครับผมว่านัดถัดไปที่เราเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงไปเยือนที่พาร์คเดแพงครับเราจะสามารถเอาชนะและก็เข้ารอบชิงลุ้นแชมป์สมัยที่ 2 ติดได้หรือเปล่าครับทุกคนและก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้เราก็ยังนำห่างอยู่นะครับโอกาสได้แชมป์ค่อนข้างสูงครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กับช่อง Bigbosswtf ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปชิงเอฟเอคัพนะครับอย่าลืมมาดูด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ part สุดท้ายต่อจากวันถัดไปเลยแล้วกันนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม